ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ ไม่รู้เกมอะไร เพิ่งโหลดมา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไง โอ๊ยเสียงเกมนี้ โอเคครับ ปิดเสียงเลยก็แล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ย มีซอมบี้ด้วย อะไรอะ เพิ่มอะไร
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมาออฟ
มานะครับอ้าวโฆษณาแล้ว มาครับ มาต่อ หนึ่ง ใช้ปืนคู่ดีกว่า โอเคครับเพย์กันเลย โหลด
Campaign mode.
เฮ้ยน่าเล่นนะครับทุกคน ได้ปืนเฮ้ย เก็บปืน โอ้ยเฮ้ยใครยิงเรา โอ้จุ โห เล่นโคตรยากเลยทุกคนเล่นในโทรศัพท์นะ
เฮ้ยพวกเรานี่มันน้องใหม่หน่วยพิฆาตอสูรนี่หว่าใครทำน้องวะ
อ้าว อะไรเนี่ยครับทุกคนอยู่ดีๆก็แจ้งออกเฉยเลย มาเอาใหม่ครับ
Campaign mode.
มาเริ่มแล้วเฮ้ย ใครวะ ไปครับ เฮ้ยนี่ปืนคู่ที่ผมอยากได้เฮ้ย มีปืนไหนไหม เฮ้ย มาครับ
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมาออฟ
แรก เกมนี้โฆษณาเยอะจริงครับต่อไปด่านต่อไปนะ เกมนี้ก็เพิ่งโหลดมานะครับโหลดจาก Play Store
Campaign mode.
มาแล้ว เฮ้ย อยู่นะ ใช้ปืนเหมือนเราเลยใช่ไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้าผ่านแล้ว ทำไมมันผ่านง่ายจังเลยครับทุกคนดัน โฆษณามันเยอะมากเลย เฮ้ยไม่มีแล้วตาย
Campaign mode.
เฮ้ย เขาอยู่ไหนอีก เฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนไหมก่อนเฮ้ยเกมนี้กระโดดไม่ได้ เฮ้ยเสียดายอะครับทุกคนเมื่อกี้เป็นมีคนใช้ปืนกลอะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มีปืนไหมไม่มีครับ มา ซึ่งมันก็กระโดดไม่ได้ด้วยทุกคนมันกำลังมาแล้ว เล็งเล็งเล็ง เล็ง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  ยังไม่หมดอีกเหรอเอาชนะแล้วครับทุกคน เกมนี้มันชนะง่ายนะ ใครที่อยากเล่นก็ไปโหลด เอาได้นะครับ
Campaign mode.
เฮ้ยเกิดมาก็เจอเลย มา เฮ้ยด้านนู้นด้วย มันมีโหมดซอมบี้ด้วยนะครับทุกคนผมเห็น เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดซอมบี้กัน แต่ว่าต้องเล่นโหมดนี้จบก่อน เฮ้ยจุ ไม่ได้ หรอก เอ้า มาแล้วครับ ไปด่านต่อไปด่านต่อไปครับ
Campaign mode.
ไม่ศัตรู ยิง โอ้ยเอ้ย โอ้ยตกใจหมดครับทุกคนปืน ไหนวะ โอ้ยเล่นยาก นี่เล่นในโทรศัพท์นะครับก็เลยเล่นยากเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยิงไม่ตรงเว้ย โอ้ ปิดครับ มาด่านต่อไป มันมีกี่ด่านนะครับทุกคน เอา เป็นว่าเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
Campaign mode.
โจะ ยิงหัว เฮ้ยปืน หยิบ มาแล้ว มาแล้วเฮ้ย โอ้ ปืนยิงรัวนี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยยิงหัวแค่สองทีก็แตก แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง โอ้ยทำไมมัน แตกสอง แตกแล้ว มาเรากลับไปที่เมนูกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้ผมกดเมนูนะ ไม่เอา เฮ้ยอะไรเนี่ย มาครับกดเพลย์เลย เลือกโหมดซอมบี้ครับ ดูซิว่าโหมดซอมบี้มันจะเป็นยังไงครับ โหมดซอมบี้ด่านแรกมันจะ ปืนนี้ ซื้อได้ นี่เล่นแล้วครับ มาแล้วครับดูนี้ เดี๋ยวเราเล่นโหมดสุดท้ายด้วยนะหุย น่ากลัว เอ้าทำไมเราเดินไม่ได้อะ ทุกคนเราเดินไม่ได้
Pretty good. Great job.
อยู่ข้างนี้ก็ไม่บอก
Come on!
อยู่ตรงไหนกันน่ะ อุ้ยมาข้างหลังเลย เกมนี้เหมือนว่าเราจะเดินไม่ได้นะครับทุกคน เฮ้ยศัตรูเอ้าจบแล้ว ทำไมมันเล่นง่ายจังเนี่ยครับทุกคนเกมเนี้ย เล่นโคตรง่ายเลยครับทุกคน อ้าว แล้วไหนเนี่ย มาแล้วครับทุกคนเราไปด่านต่อไปกันดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย มาแล้วครับทุกคนไป ด่านต่อไปกำลังโหลดอยู่นะครับ เฮ้ยเสียงปืน ทางนี้มันอุโมงค์เฮ้ยศัตรู อยู่ไหน
Pretty good.
เฮ้ย ข้างหน้าอีกหนึ่ง
Great job.
ไหนตรงไหน เฮ้ยข้างหน้าอีกแล้ว
Come on!
เฮ้ย ทำไมข้างหน้าอีกแล้ว บ้าเฮ้ย
Enemy down.
ข้างหน้าอีกแล้ว
It's only a scratch.
อะไรเนี่ย มีแค่เนี้ยนะ ไม่เห็นน่าตื่นเต้นเลยครับทุกคน นี่ขนาดเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครเฝ้านะเนี่ยไม่น่ากลัวเลยครับทุกคน เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเล่นโหมดอื่นนะครับเฮ้ย ไหนเฮ้ย บ้า
Pretty good.
เฮ้ยช็อต
Great job.
ซอมบี้อ้วนครับ เฮ้ยทางนู้นอีกสองตัว นี่แล้วก็ตรงประตูนู้นด้วย
Come on! Enemy down.
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอทีนี้ เฮ้ยสองตัวสองตัว
It's only a scratch.
ดูด้านขวาบนนะครับมันจะบอกว่ามีตัวไหนอยู่ไหนบ้าง โอ้พิ้วมากเลย มาครับเดี๋ยวเราเล่นโหมดอื่นกันนะ เดี๋ยวเรา เล่นโหมดอื่น เดี๋ยวนะครับ กดอ้าว อะไรเนี่ย เกมไว้ มาครับทุกคนเพลย์กันดี เฮ้ยเราเล่นโหมดนี้ดีกว่า โหมด3นะครับอุ้ยอ้าว อะไรอีกแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย อย่างนี้ด้วยครับ ด่าน ไม่เอาเอาด่านนี้ ปืนคู่มีปืนนี้ด้วยขอปืนคู่ก็แล้วกันนะ มันครับ อะไรอะ ทีมเหรอ อ๋อมา แข่งเป็นทีมครับผมอยู่ทีมสีฟ้านะครับทีมบลูเนี่ยข้างซ้ายอะครับ มาเริ่มแข่งกันเลยครับ มา นี่เป็นไงนี่ ลุยเดียวลุยเดียวครับเขาเรียกว่าลุยเดียว นี่ครับ เนี่ย
Great job.
เพื่อนก็มีลุยเดียวเลย
It's only a scratch.
นี่ไงล่ะ เพื่อนหนูช่วย
Yeah. What the hell?
ไม่ เป็นไงครับทุกคน สู้ค่ะ
Follow me.
เฮ้ย โอ้ขี้โกงนี่ว่า มาได้
Great job.
อุ้ย จะตายจะ ตุย
It's only a scratch.
จะตุยจะตุย จะตุยจะตุย
Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทุกคนหนีก่อนหนีก่อนครับหนีก่อนครับ
What the hell?
หนีก่อน ดูเลือดผม ครับ
Follow me.
จะตุยอยู่แล้วเนี่ย
Great job.
เฮ้ย ด้านซ้ายบนมันมีออโต้ฟรีด้วยครับแต่ผมจะไม่ใช้นะเพราะผมจะ ใช้ฝีมือ
It's only a scratch. Yeah. What the hell? Follow me. Great job. What the hell?
มันเกิดใหม่มาด้วยอ่ะ
Follow me.
ทดสอบ ยิงเดี๋ยวผมจะอ้อมไปข้างหลังนะครับ
Great job.
ไม่ โจมตีแล้วนะอ้าว
It's only a scratch. Yeah.
เอามา ตายเลย
What the hell? Follow me.
นี่
Great job. It's only a scratch. Yeah. What the hell?
แต่ทำไมป่านนี้มันโอ้
Follow me. Great job.
อุ้ย อุ้ย
It's only a scratch. Yeah. What the hell? Follow me.
โอ้ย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 
Great job.
มาครับทุกคน
It's only a scratch.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเลือด
What the hell?
เป็นไงครับ อุ้ยจะตายจะตาย
Follow me.
ฮะเมื่อกี้มันพูดว่าบับเบิ้ลบีด้วยครับทุกคน
Great job. It's only a scratch. Yeah.
เฮ้ยไม่พูดแล้ว นี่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  เลือดน้อย แต่ก็สู้เลย
What the hell?
มาครับ เอ้า
Follow me.
ตายแล้ว <laughs> เมื่อกี้บับเบิ้ลบีแล้ว เราจะซุ่มยิงนะ
Great job.
โห ทำไม
It's only a scratch.
เลือดน้อย โห
Yeah.
ผมยิงแม่น ขนาดนี้เลย
What the hell? Follow me. Great job.
เย้ชนะครับทุกคน ปกติเกมเนี่ยเอ้ย ปกติครับ เกมแบบแนวแบบแนวไอ แนวแบบแบบต่อสู้
Follow me.
แบบต่อสู้แบบ
Great job. It's only a scratch.
ต่อสู้แบบนี้มากกว่า เห็นว่า ต่อสู้เก่ง
Yeah.
ก็ชอบเล่นแบบนี้
What the hell? Follow me. Great job. It's only a scratch.
โอ้ยยิงเลย
Yeah.
เกมนี้ ก็สนุกเลย
What the hell?
โอ้ย จะตายแล้ว
Follow me. Great job.
โอ้ยเพื่อนข้างหลัง โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
It's only a scratch.
โคตรใกล้นะครับทุกคนมองไม่
Yeah.
เห็นด้วย
What the hell? Follow me. Great job. It's only a scratch. Yeah.
เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมาอีก ตัว
What the hell?
โอ้ย
Follow me.
เดี๋ยวนะครับทุกคนโยนระเบิดออกไปก่อน
Great job.
ปาระเบิด
It's only a scratch. Yeah.
ปาไป
What the hell?
บูม
Follow me. Great job. It's only a scratch.
เอื้อ ตายไม่เป็นไรครับทุกคนเราเกิดใหม่ได้เฟี้ยงระเบิดไป
Yeah. What the hell? Follow me. Great job.
เรียกลูกกระสุนก่อนเฟี้ยงไปครับ
It's only a scratch.
เกมนี้ต้องทุ่มยาระเบิดนะ
Yeah. What the hell?
เฮ้ยมันอยู่ด้านบน
Follow me. Great job.
โอ้เพื่อนเราเพื่อนเรา เฮ้ยมันอยู่
It's only a scratch.
ปาระเบิดปาระเบิดปา
What the hell? Follow me. Great job. It's only a scratch.
โอ้สนุกมากเลยครับทุกคน
Yeah.
เย้ชนะ
เฮ้ยพวกเรานี่มันน้องใหม่หน่วยพิฆาต